ของขวัญคริสต์มาสเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กทุกๆคนคาดหวังไว้ แต่ถ้าเกิดว่าของขวัญที่เขาได้รับเนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามที่ซานตาคลอสสัญญาไว้ เขาจะมีอาการเช่นไรกันบ้าง
คริสต์มาสขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะลูก
Hi. Thank you. What?
ฉีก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 ต้องฉีก เลย
Oh my God!
ฉีกเลย
Are you mad?
ฉีกเลยเอาโชว์หน่อยเฮ้
กูชอบมากเลยครับ มันไม่เคยดีใจมากกว่านี้เลยอ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์ในกล้องหน่อย
ถ้ามาเอาจริง
โชว์ในกล้องหน่อยครับ อะไรครับนี่อะไรครับนี่
นี่มันอะไรก็ไม่รู้
ไม่อันนี้อะไร แล้วก็อะไรอีก
สีม้าด้วย
อยากร้องไห้
สีอะไรนะ
สีม้า
เป็นปีแห่งความประโยชน์นะครับเอาขอเสียงปรบมือให้เจ้าบุญหน่อย
ผมไม่เคยรู้สึกดีใจไปกว่านี้เลยครับ
<laughs> ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าสมุทรนะครับ เจอของที่ไม่ได้คาดหวังไว้แบบนี้ เล่นน้ำตาคลอเบ้าเลยทีเดียวแต่ยังข่มใจนะครับข่มใจนะครับยังเกรงใจพ่อแม่ ดูหน้าสิครับ เดี๋ยวมาติดตามคนต่อไปว่าเป็นเช่นไร
ฉีกเลยนะครับพี่ฉีกเลยกดฉีกเลยเอาฉีก
ไม่อยากเปิดอะ
ฉีกแรงๆฉีกแรงฉีกแรงๆเฮ้ฉีกเลยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
เท่ากันหรือเปล่าเท่ากันหรือเปล่า
ฉีกแล้วโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยอ้าวปรบมือหน่อย
ที่โกนหนวดกับอะไรเนี่ย
ที่อะไรครับที่อะไร
โอ้ที่โกนหนวด
ที่อะไรนะ
โกนหนวดฮะ
ไหนโชว์โชว์หน่อย
ไม่มีหนวดแล้วอ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ดีใจไหม
ดีใจฮะ
ชอบไหม
ถ้าปลาเป็น
12 ขวบต้องมาเจอที่โกนหนวดยกเซตขนาดนี้ โอ้โหเล่นขุนไปไม่ถูกเลยครับเจ้าขุน เอ้ามาดูคนสุดท้ายกันครับเจ้านายว่าเขาจะได้อะไรกัน
เจ้านาย อามุธมาอันนี้ ด็อกเตอร์เดย์ฉีกเลยครับฉีกเลยฉีกเลย
แล้วบอก
นายเป็นหนุ่มแล้วต้องมีน้ำยาดับกลิ่นตัว ดูนาย
ไม่ดีใจ
นายดีใจไหมลูก
ถึงผมจะอายุ 14 แต่ผมไม่มีกลิ่นตัวนะครับพ่อ เรียกว่างานนี้น่าเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
บุญแย่สุดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
จะเทศกาลคริสต์มาสหรือเทศกาลไหนก็ตามนะครับ มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าปราศจากรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความเข้าใจ และคนในครอบครัว ผมอยากจะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับทุกๆคนนะครับ มีหลายๆคนถามผมนะครับว่า คริสต์มาสนี้ผมได้ของขวัญอะไร รอยยิ้มที่คุณเห็นอยู่เหล่านี้แหละครับ คือของขวัญคริสต์มาสที่วิเศษที่สุดของผม